ตาเอ คลอดแล้ว คลอดแล้วนะจ๊ะ กำลังหลับสบายเลยแม่นกออกไปหาอาหารมาให้นี่ ฮะ ลืมตาป่ะนี่ ฮะ โอ้ย อะตาตา โอ้ย ขอแย่หน่อย เอ้ยเพิ่งจะ ฟักออกจากไข่อะนี่ ฮะ เก็บภาพไว้ก่อนนะจ๊ะ น่ารักจัง รังก็นิดเดียวดูสิเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน รอให้แข็งแรงก่อน เราจะมาตอนกิ่งมะนาว ตอนนี้จะไม่กวนนะจ๊ะ มะนาวต้นนี้ยังไม่ได้ ตอนมากมายตอนไว้กิ่งเดียวเองมั้ง นี่ เดี๋ยวรอให้เขา แข็งแรง บิน ออกจากรังไปก่อน เนาะ <laughs> เอ้ยน่ารักจริงๆเชียว ลืมตาปะ โอ เคนอนตามสบายนะจ๊ะ